มาออกแล้ว ขณะนี้ยอดชาตรีเป็นตัวนำก้ามปูเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ยอดชาตรีเป็นตัวนำคู่ก้ามปู เลดกอรี่เป็นตัวที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า ยอดชาตรีเป็นตัวนำ เลดกอรี่เป็นตัวที่สองก้ามปูที่สาม ถัดไปเป็นพีกษัตริย์สองที่ป้ายแปด ยอดชาตรีเป็นตัวนำเลดกอรี่เป็นตัวที่สอง พีกษัตริย์สองเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด เลดกอรี่เป็นตัวนำติดตามด้วยยอดชาตรีถัดไปเป็นพีกษัตริย์สอง ที่ป้ายหกจะออกทางตรง เลดกอรี่เป็นตัวนำอยู่ ยอดชาตรียังเป็นตัวที่สองพีกษัตริย์สองที่สาม ขณะนี้เลดกอรี่เป็นตัวนำติดตามด้วยยอดชาตรี ถัดไปเป็น วันคลาสสิก